การบ้านแล้วเราก็สวนเบรกบ้านมันเลยเราหมั่นมันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ทำไมอ่ะมัน
แต่แอปยังไม่ตอบนะ
ไม่ชิดกำแพงบ้านเราใช่ไหมพี่
มันระเบิดรูปเราบ้างแล้วตอนนี้
คิดแล้วครับเข้ามาข้างในแล้วครับ
แคปรูปใช่อะไรนะพี่
ไม่เพราะพี่อยู่ใกล้ๆพอดีไง
อ๋อโอเค
มันมาถึงนี่เลยเหรอตอนเนี้ย
ในป่าเส้นขาวอ่ะมี
วนอยู่ใต้บ้านอ่ะ
ลงไปถ่ายเลยมันมีแต่
มึงมึงแบบ
พอดีเจอรถพอดีก็เลยขับเสียงตรงรถแล้วก็
ตีน
เป็นที่สุดทั้งตัวเลย
ไม่ใช่กูละกูตัวผู้หญิง
แล้ว
ข้างบนแค่
เคลียร์แล้ว
ใช่นี้ครับ
อ๋อโอเคใช่นี่คืออยู่โอเคครับพี่นึกว่าไม่ได้อยู่
ชุดส้มมา
อันนี้
เหลือตัวเหลือตัวนะ ชั้นหนึ่งอ่ะชั้นจะขึ้นชั้นสอง
วิ่งลงดี
ลงเนินใช่ไหม
ตายตาย
สุด เอาพี่เออ มีตัวอยู่นี่นะ ตรงรถตรงรถ
ตาย
ตายแล้วตายแล้วพี่
มีตัวนึง
ไปปะ
มา เสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตาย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 
อ่าไอให้เต้ยอันนี้ไอให้ออฟ
มึงเคยโดนสวนแล้วมึงตายหรือเปล่าอ่ะฮะ อ๋อเห็นแล้ว
ตอนไหนจะมีคนโดนเตะจากเซิร์ฟอะที่จะได้ไหลเข้าแย่ง ใส่ต้องใช้ ผมว่าน่าจะใช่
อ่าวิ่งมาสองตัวครับหน้าบ้าน
ตายหนึ่ง อ๋อโทษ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 
กดกระหมดแม็ก
แต่นี่พี่วิ่งชาร์จหมู่บ้านมาแล้ว
ตาย โทษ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 โถโผล่เป็นเธอพอดี
เกิดผม
นี่ไง นี่ไงนี่นะเธอไอ้สัสนี่ หัวแดน
โอ้โห
ก่อนเหรอ แล้วตก ตายหนึ่ง
เฮ้ย คุณอยู่ตรงตู้อ่ะ โอ้ยเฮียในบังเกอร์กำลังขึ้นไป
บ้านหลังเกิดได้นะ
โอ้ยเซิร์ฟดึงไอ้เหี้ย
ใกล้ๆเพื่อนเลย ใกล้ก็เชี่ยแล้ว
โอ้ย
จะตายวิ่งออกมาแล้ววิ่งออกมาแล้ว
เฮ้ยวิ่งเข่าตัวนึง
ได้กินข้าวเสร็จบอก
ไอ้ริมน้ำริมน้ำตัวหนึ่ง
ไปเจอกัน ตีสองก็ได้
ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าไป
ในพุ่มตาย
วิ่งโดดมาสามสี่ตัวไอ้เหี้ยโดดสามสี่ตัวเต็มเลย
เห็นละ ตายอีก
หนึ่งในพุ่มมันยังเห็น
ไม่โดดลงแผงตรงเนี้ย
ไม่สั่งไอ้เนี่ยไอ้
เนี่ย
หลังยิงเจ็บเลย หลังยิงลืมเลย
ล่วงเลยปะล่วงตัว
ยังเลยเจ็บอะผมยิงได้แค่เจ็บอะเมื่อกี้
โอเคโอเคไปละเฮ้ยมันรู้มันรู้
ให้โดดตรง เออมันยังไม่รันอ่ะยิงเยอะจัดเลยนะเว้ย
อุ้ย
เรื่องบน
ถามเลย สายสี่ในบ้านด้วยเฮียโอ้
สาบ้านอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งส่องมาตั้งไกลเลย แบบ
ข้างหน้าดันไปแล้ว
อุ้ยน้ำตาย
มา
เอ้าเหี้ยมันลบปืนพอดีเลย
กดวาร์ปหน่อย
อืม
ตายปะ
ตายแล้วมั้งเออตัวขาวอะผ้าแม่ง อย่างงก โหเป็นขาดไอ้เหี้ย
มันเก่งอะไรวะ
เอ้ยตัวมาเชใครอะ ทีนี้มันรู้แล้วว่าใคร <laughs> เฮ้ยกูตายเลย ยืนผิดมุมไปหน่อยไอ้เหี้ย
พี่เต้ยไม่ดูเลยอะโดดขวา
อ้าว เขาพี่เก่งผมล็อกอยู่ ไหนแล้ว
ตายแล้วพี่ไอตัวโดดขวาตายแล้วเหลือตัวล่างเอ้ยเหลือตัวบน
เสียเต้ยคิดว่าผมจะได้ร้อยคิวไหมทีนี้ เหี้ยตีเหรียญบ้านแม่งไถ่ไปสี่ห้าเดียว
ตัวหลังก็
อ่าผมมาแล้วพี่
ฝีมือมันไม่ไม่ค่อยตึงมือเดี๋ยวยิงแบบไอ้นั่น
นี่
ผมมายิงตีแรก เอ เอส เอ็น ยังอยู่ปะวะ ตี อี เอ็กซ์ พี มีตัวอยู่ในพุ่มเปล่าวะ ก็บอก
เหี้ยไปไหนหรอวะมาเช